เพิ่งจะเคยเจอพี่ครั้งแรก
ฮะ
เพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรก
โอเคโอเคโอเค
ชื่นชมพี่มานานนะครับโดยส่วนตัว
ครับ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 
วันนี้ไม่รู้ว่าพี่จะหนักใจไหมเนี่ยเรื่องนี้
ไม่ ต้องบอกพวกเรานะว่าพวกเราเป็นตำรวจอาชีพ แล้วก็ทำงานแบบซื่อตรงทำตรงไปตรงมาแล้วก็จะให้ความเป็นธรรม กับทุกคนนะครับไม่มีอะไรเราไม่เคยหนักใจเพราะว่าเราเป็น หน่วยงานที่ต้อง รับเรื่องจากทั่วประเทศอยู่แล้วแล้วก็เรื่องหนักๆก็มาลงที่นี่งั้นนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเราต้องการฝาดบ้านตัวเองอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าที่นี่จะลำเอียงนะครับเราจะให้ความเป็นธรรม กับทุกคนเท่าเทียมกัน
ถ้าเกิดว่า
นะครับก็ถือว่าต้องขอขอบคุณทนาย ตั้มนะที่เอาข้อมูลมาให้เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทำความสะอาดบ้านตัวเองนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าข้อมูลของผมเนี่ยมันไปตรวจสอบพบว่าผบ.ตร.มีความผิดเนี่ยท่านพร้อมที่จะดำเนินคดีไหมครับ
คือต้องบอกว่าทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับไม่มีว่าจะยศใหญ่ยศเล็กนะครับเราบอกว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับแล้วนโยบายท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่านก็ ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับ ชาวบ้านเดินเข้ามาแค่หลักฐานอันเดียวก็สามารถจับ นักการเมืองใหญ่ๆได้นะครับ ทนายตั้มเอาหลักฐานมามีหลักฐานเราดำเนินการตามกฎหมายทุกขั้นตอน
ยืนยันพร้อมดำเนินคดี
ยืนยันนะครับไม่มีข้อแย้งอะไรทั้งนั้นนะครับบ้านเมืองต้องอยู่ในกฎหมาย
ครับผมขอบคุณท่านมากพอพี่เต่าพูดอย่างนี้นะครับก็มีความรู้สึกเชื่อมั่นมากขึ้นเยอะเลยนะครับวันนี้นะครับ
นะครับ
ผมเนี่ยจะมายื่นเอกสารให้พี่เต่านะครับมีอะไรบ้างจะได้แจ้งกับพี่ๆนักข่าวเลยนะครับวันนี้เราก็จะมี
ครับ
statement ของพิมพ์วิไลนะครับแล้วที่วันนี้อยากให้พี่เต่าช่วยเลยเนี่ยก็คือการไล่เส้นทางการเงินที่วันนั้นเนี่ยผมได้แถลงไป
ครับ
นะครับว่าได้ให้ยืนยันว่าไอ้สิ่งที่แถลงวันนั้นเนี่ยที่บอกว่าพิมพ์วิไลโอนบัญชีให้คชาชาญคชาชาญโอนให้ณัฐพงษ์แล้วมีการโอนให้บัญชีกับตำรวจอีกหลายหลายคนเนี่ย แค่อยากให้ตรวจสอบบัญชีเหล่านี้ทุกบัญชีว่ามีการโอนกี่ครั้งนะครับแล้วโอนไปเพื่ออะไร นะครับนี่คือประเด็นแรก
ครับ
นะครับเพื่อยืนยันข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่ผมไปแถลงเนี่ยมันเป็นความจริงก่อน
ครับ
นะครับอย่างที่สองเนี่ย ข้อมูลจากสายลับนะครับวันนี้เนี่ยสายลับผมมีความเชื่อมั่นในพี่เต่านะครับท่านรองผู้บัญชาการเนี่ยสูงนะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมาขนาดนี้แล้วให้พี่ตั้มเอาข้อมูลแชทพร้อมสลิปโอนเงินต่างๆเนี่ยให้กับท่านรองผู้บัญชาการเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเอาแชทนะครับแล้วก็สลิปซึ่งอยากจะให้ทางพี่เต่าเนี่ยตรวจสอบนะครับว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันเป็นจริงและถ้ามันเป็นจริงเนี่ยมันเป็นการโอนกันค่าอะไรในทุกๆเดือน
ครับ
นะครับ
ครับ
พี่เต่าพร้อมที่จะจัดการให้ใช่ไหมครับ
ครับ คือต้องบอกก่อนนะครับเรา ไม่ต้องถามว่าเรา มาถึงตรงนี้ สถานที่ตรงนี้ เราทำงานให้กับทุกคน โดยเท่าเทียมกัน ใครจะเอามา ได้รับความเดือดร้อนอะไรไม่ถูกต้องอะไร ไม่ ต้องบอกทนายตั้มว่าไม่ต้องถามเพราะว่าเรามีอุดมการณ์ในการเป็นเจ้าที่ตำรวจและเป็นผู้ทักษ์สันติราษฎร์อยู่แล้วเราจะดำเนินการตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมาใครผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตยื่นหนังสือให้กับท่านก่อนละกัน
ครับ
ตรงนี้ใบน่าจะมังไหมเราขยับมาตรงนี้หน่อยดีไหม อ่ะ โอเคได้ไหมครับ ได้ครับพี่ต่อข้างหน้าหน่อยครับ
ฝั่งซ้ายด้วย